สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ การทำเพจนะครับทำ Facebook เนี่ยตอนนี้ก็คือมันมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ผมโดนถูกจำกัดการสร้างรายได้ไป3เพจ 3 เพจในวันเดียวนะครับ เนื่องจากว่าใช้เพลงลิขสิทธิ์ของ Facebook ที่อยู่ในคลังเพลงบ้างนะครับ เพลงติดกระแสบ้างนะครับ ซึ่งมันเป็นแค่ซาวด์และดนตรีต่างๆ ความเข้มข้นของ Facebook ช่วงนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นนะครับใครก็แล้วแต่นะครับที่ใช้ในเรื่องของเพลงของ Facebook นี่ก็ต้องพึงระวังเอาไว้นะครับ อาจจะโดนเหมือนผม หรือตอนนี้ท่านอาจจะไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ ท่านก็ถือว่าเป็นการโชคดีไปนะครับและหลายท่านที่ทำมาก็ใส่เพลงมาตลอดก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรก็ถือว่าท่านโชคดีนะครับ แต่สำหรับผมนะครับเวลาใส่เพลงใส่ดนตรีใส่ซาวด์นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่คนอื่นเขาใส่เพลงที่คนอื่นเขาใส่เหมือนกันนี่แหละครับ เพลงเดียวกันนักร้องเดียวกันแบบเดียวกันหมดเลยก็ยังโดน ผมก็ไม่รู้ว่าผมมีปัญหาอะไรกับ <laughs> Facebook หรือเปล่า <laughs> นะครับ อันนี้คือเล่าสู่ฟังนะครับ ทีนี้นะครับอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนะครับตอนนี้ก็คือ Facebook นี่เวลาเราสร้าง Facebook ขึ้นมา1 Facebook นะครับอย่างของผมเนาะมันก็จะมีอยู่ในส่วนของกีรติภาคภูมิที่เป็นภาษาไทยและผมก็ไปเปิดเพจไว้อีกหลายเพจ ซึ่งในเพจแต่ละเพจของผมนะครับ 2-3 เพจนี่คือสามารถสร้างรายได้เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือนะครับ Facebook ที่เราใช้ในการสร้างเพจเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปกับเพจต่างๆ ถูกต้องไหมถ้าเพจมีปัญหา ย้ำถ้าเพจใดเพจหนึ่งมีปัญหา มันก็จะลิงก์มาที่ เพจมาลิงก์ที่ Facebook ที่เราสร้างณตอนนี้นะครับ ผมนะครับ โดนละเมิดลิขสิทธิ์ในเพจของออมสินฟาร์ม มันก็จะลิงก์มาที่ Facebook กีรติภาคภูมินะครับ ที่เป็นภาษาไทย นั่นก็คือนะครับ Facebook ภาษาไทยของกีรติก็จะถูกติดแดงไปด้วย พอเข้าใจความหมายใช่ไหมครับ ถ้าเพจเราที่สร้างขึ้นมาหลายๆเพจนะครับ มีปัญหามันจะลิงก์มาหาที่ Facebook เราด้วย ถ้า Facebook เรามีปัญหานะครับ นั่นก็คือเหมือนกับว่า Facebook หลักของเรามันเป็นศูนย์รวมของเพจถูกต้องไหมฉะนั้นมันก็จะเชื่อมโยงไปกับเพจด้วยไปกับเครือข่าย ที่เราลิงก์ด้วยนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่มีปัญหานะ แต่ก่อนไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้นะครับหลายๆท่านที่ทักมาถามผมทำไมมันมีปัญหาหรือมีผลกระทบมาถึง Facebook เวลา Facebook มีปัญหาแล้วมันกระทบไปในส่วนของเพจด้วย อันนี้บอกได้เลยนะครับว่ามันน่าจะเป็น ระบบใหม่เป็นการตรวจสอบคือยังไงก็แล้วแต่คือมันผูกพันกันทั้งหมดทั้งมวลที่คุณสร้างขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมสร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ มีหลาย ๆ ท่านที่ละเมิดลิขสิทธิ์ในเรื่องของการโพสต์ลงไปในกลุ่มก็เช่นเดียวกันนะครับ พอโพสต์ลงไปแล้วเนี่ยมันจะแจ้งเตือนมาผมทันทีเลย มันบอกว่าถ้ามีการละเมิดเนี่ยมันจะมีส่งผลกระทบมาถึงผม ซึ่งผมเป็นคนดูแลไม่ได้จัดการทำให้ ลูกเพจนะครับลูกกลุ่มนะครับ ละเมิดลิขสิทธิ์โน่นนี่นั่นโพสต์ไม่เป็นโพสต์ที่ขัดต่อนโยบายชุมชนเห็นไหมครับ ผมก็ยังงงๆอยู่ว่า เอ๊ะมันจะพ่วงกันทั้งหมดเลยใช่ไหมตอนนี้นะครับ ฉะนั้นก็พึงระวังเอาไว้นะครับ หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่เจอปัญหาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้รับทราบได้รับรู้ไว้นะครับ ตอนนี้ผมเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเจอมา 2 ครั้งแล้วนะ2ครั้งและ2ครั้ง ครั้งนี้คือครั้งที่ 3 ครั้งแรกก็คือเป็นเหลืองธรรมดาไปลบออกมันก็หายนะครับ ครั้งที่ 2 ก็เป็นเหลืองธรรมดาลบออกก็หาย ทีนี้ครั้งที่ 3 มันติดแดงเลยนะครับ แต่การกำจัดการติดแดงของผมครั้งนี้นะครับ บอกได้เลยคือมันจำกัดผม 7 วัน โชคดีที่มันจำกัดผม 7 วัน แต่อีกบางส่วนที่มันเป็นดาวเนี่ยคือ 90 วันนะครับ ดาว 90 วัน โฆษณาคลิปสั้นคลิปเรียวนะครับ โบนัสเนี่ยมันจำกัดผมอยู่ที่ 7 วัน ก็ยังโชคดีนะครับ คือมันมีระยะเวลา แต่บางคนครับไม่ระบุเวลาว่าเขาจะปลดล็อกให้คุณเมื่อไหร่นะครับ อันนี้อยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับ คือคนที่ทำเพจเนี่ยคือก็อย่าผิดกฎระเบียบ บางคนนะครับสร้างเพจขึ้นมาหลายเพจ แล้วเปิดสร้างรายได้นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้คุณไปสร้าง Facebook ขึ้นมาใหม่1 Facebook แล้วก็สร้างเพจไปผูกไว้กับตัวนั้นด้วยนะครับ ก็คือแยกกันไปเลย แยกกันไปเลยสัก2 Facebook 3 Facebook เวลา Facebook ใด Facebook หนึ่งมีปัญหา มันก็จะไม่ลิงก์กับ Facebook ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Facebook แต่ละ ID มันก็ ID ของใครของมันนะครับ ผมมี Facebook อยู่2 Facebook ที่ใช้หลักอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็มีเพจ หลาย ๆ เพจที่เปิดภายใต้ Facebook นั้นนะครับ ทีนี้มันก็คือมัน Facebook อีกตัวหนึ่งที่ผมสร้างรายได้ มันก็ไม่ได้มีผลกระทบนะครับ มันก็จะมีผลกระทบเฉพาะไอ้ตัว Facebook นี้ เพจที่ผมไปเปิดที่ผมดูแลอยู่ก็ผลกระทบก็กับ Facebook นี้นะครับ ส่วน Facebook ตัวนั้นมันไม่ได้มีผลกระทบก็ยังสร้างรายได้ปกตินะครับ นี่ก็คืออยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับ พึงระวังเอาไว้นะครับ มันเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ผมก็สู้ต่อไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ให้เรานะครับ